อะไรเงี้ยการผจญภัยของคริสต์มาส แบง ผู้หญิงผู้ชาย เพ โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมท่านครับ อยู่เกม Roblox ในภาคที่สองนะครับ นี่อยู่ในด่าน ที่มีชื่อว่ากึ่งกึ่งกึ่งให้ไปหาซันก้าไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้เป็นด่านผจญภัย ผจญภัยอะไรวะ เมืองคริสต์มาสอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็ ภาคที่แล้วเสียงเกมดังไปฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้เสียงเกม ภาคนี้เสียงเกมไม่หายแล้ว ไง กึ่งกึ่งกึ่งให้ไปหาซันก้า โอเค พ่อและแม่ แม่และพ่อกลับไปนอนซะ โอ้โห นี่คือไม่ให้คือเหยียบอันนี้ใช่ไหม คือเหยียบแล้วมันเสียงดังแล้วมันจะเป้าแปะแล้วก็ อ๋อเป็น เป้าแปะแล้วก็เดี๋ยว พ่อแม่จะตื่นเอา ไงพ่อแม่และพ่อ ห้องพักนะครับ ไอเสียงเชี่ยอะไรวะ ยินดีต้อนรับ บ้านคือที่ที่กินอยู่ ไม่กูยังไม่ได้แดกบ้านเลย บ้านแดกยังไงนะ โอ้โหแม่งปีงฮะ อือหืออืออือ เออเอาเอานั่งเฉยเลย ไม่นั่งไม่นั่งเดี๋ยว พ่อแม่ภาษาอะไรแม่งให้นอนตอนกลางคืน เอาก็หัวกันอีกตอน อ๋อ นี่มันตอนกลางคืนนี่หว่า กำกำประตูนี้เปิดไม่ได้ฮะ เปิดได้แค่ประตูนี้ โอเค เฮ้ย หยิบกล่องได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบออกจากบ้านนะฮะ แล้วก็ ไปก่อนดีกว่า นี่ เราต้องไปสวนสาธารณะระวังสำหรับ snowman นะฮะ เก็บกล่องของขวัญมันกระตุกจังวะเฮ้ย แจ้งเตือนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน <laughs> เราต้องไปที่สวนสาธารณะระวังสำหรับ snowman ได้ดิ snowman ไม่ไล่ใช่ไหม เอาบันเทิงนะครับ ไม่ใช่ด้านนี้อีก สวนสาธารณะฝั่งฝั่งนู้นนะฮะ เฮ้ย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  snowman ตัวเจ๋งเหรอ ฮะ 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 โอ้ แค่นี้ไม่คณามือหรอก snowman สไลด์อ่ะ เออ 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 ไปทางซ้ายทางขวา ขวาผม ไอเบนอยู่ที่เลยนะ Do not walk to the ice อ่า เดินระวัง ระวังอย่าโดน อย่าโดนอะไรนะ น้ำแข็งหรือเออ ได้เลย ได้เลยเบน มัน มันเป็นอะไรวะ น้ำแข็งเป็นลาวาเหรอ เหยียบแล้วละลายเลยใช่ไหม ฮะ ไอเบน ใช่ไหม ฮะ มึงไปก่อนไหนวะเนี่ยฮะฮึสบดีเหรอ สมาฮา ฮึบดีบู เย่ อ้าวฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่างนั่นให้มันกระโดดออกไป บันเทิงละแม่ง บันเทิงฮะ แล้วไม่มีใครอยู่ด่านนี้เหรอประเด็นอะทำไมกูคนเดียววะเนี่ย เฮ้ยทำไมมีผมคนเดียววะ อึสอะ อึสอะ ยังไม่พลาดยังไม่พลาดสบายสบายยังไม่พลาด เฮ้ยสวัสดี อะไรวะ เพลง เพนกวินสเก็ตอะไรนะ พูดเลยไหมพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิฉันรักเพนกวินเหรอน่าจะอ่านว่าเพนกวินนะครับว่ามันมันมีเพนกวินไง โอ้โห ถามจริงเหอะจุดอ๋อผมว่าจุด save น่าจะเป็นกล่องของขวัญว่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ไงวิ่งไปก่อน ไม่มีเสียงเท้านะฮะ เร่งเร่ง เสียงบ้างเบาไปว่ะอ่ะเร่งอีกเสียงอีกที ที่ผมเอาหูจ่อเลยเนี่ยไม่ได้ยินเลยเนี่ย ตรงกลางนี่อะไร อ่าอ่ะ เวทมนต์มาเยี่ยมเจ้าตัวน้อยคริสต์มาส อ้าวชิบหายละ จะเข้าว่าไงดีเนี่ย อ่ะอันนี้ก่อนลั่น อ้าวไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ว้าวเราอยู่ในปฏิทินการผจญภัยบางชนิด ชิบหายแล้วไงกูมาเรื่องอะไรอ่ะ เอ้าประตูหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ที่ผมเข้าประตูหัวใจนะเนี่ย ประตูหนึ่งแล้วก็ประตูสี่ เอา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  อะไรวะเนี่ย ไปดีไปดีไปดีสบายสบายสบายนี่ไงแล้วก็เก้า แล้วก็เก้าฮะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งติดขอบขอบลูกอม ยี่สิบสาม มันคืออีหยังวะเนี่ย มันคืออีหยังมันเป็นด่านอีหยังวะเนี่ยทำไมมันซุ่มไปซุ่มมา ทำไมมันซุ่มไปซุ่มมาเด้ ยังไม่ล่วงเลยสักทีเลยเนี่ย ยี่สิบห้า ประตูเปิดไปเปิดมาวะ ฮะ เอ้า ระวังสุนัข ออกไป เอ่อ มึงล่อภาษาอังกฤษมาเลยไงกูไม่รู้เรื่อง แต่น่าจะเก็บอันนี้ฮะเอ้า นี่ไงนี่ไง ยี่สิบ ลูกโป่งฮะลูกโป่ง โอเคแต่ต้องระวังหมา โอ้โหเชี่ยแม่งสไลด์เร็วเลย ไหนว่าหมาอยู่ไหนวะ อืมอืมสไลด์แหมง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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากีกกีกเออสิบสองฮะสิบสองฮะเลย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 เออสิบสามแล้วสิบสี่ไหนวะหมาอยู่ไหนวะวิ่งแม่งเลยรู้สึกนี่ไงโชว์เทพสิบเจ็ดสิบแปดอื้ออื้ออื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักโค้งโอเคสิบเก้ายี่สิบริเวอร์ฮีโร่บอลลูนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เป็นมึงไม่กล้ามันไกลขนาดนั้นเลยเหรอไปนู่นเลยเหรอเอ้ยอย่าอ๋อตกใจหมดแม่งยังไม่ได้เร่ง speed กูกระโดดเหาะมานี่นะฮะอ่าผมเห็นกุญแจด้านบนของต้นไม้โอ้โหไก่ต้นไม้ไปด้วยเดี๋ยวก่อนขอดูรอบๆก่อนโอเคไม่มีอะไรโอเคฮะหลังจากที่เราได้ถอดสเก็ตออกฮะแม่งก็เป็นรูปแบบ <laughs> ไก่ครึ่งนี้ใช่ป่ะไหนวะครึ่งไหนอะอ๋อลูกบอลนี่นะฮะสีเขียวนี่ไม่ใช่โอ้โหลูกมันเล็กอ่ะคุณใครแม่งสั่งใครสอนเอากุญแจไว้ข้างบนก็ต้นไม้เชี่ยแล้วมันใหญ่ใช่ไหมอืมบันเทิงบันเทิงดูไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยอืมอืมลุ้นเอาฮะลุ้นเอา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 ว่าจะร่วงไหมลุ้นลุ้นลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเอาฮึซซื่อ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 เอไกวาเอ้ยเดี๋ยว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 ฮึซไหนต้นไม้กุญแจกุญแจไงไงได้กุญแจมาแล้วอ๋อกูได้กุญแจมาแล้วทำไงต่อเนี่ยอยู่ไหนวะไอ้นั่นได้กุญแจมาละเฮ้ยกูได้กุญแจมาแล้วยังจะบอกกุญแจอยู่บนต้นไม้อะไรกูได้กุญแจมาแล้วเฮ้ยเชี่ยเจอคนว่ะเอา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 เชี่ยเรา น่าจะเปิดประตูนี้ฮะเพราะว่าได้กุญแจแล้วเออใช่จริงด้วยมีคนมาครับผมใครไม่รู้นึกว่าไม่มีคนแล้วไปโถอ่ะนี่บ้านใครเนี่ย We are the Santa We are in Santa อะไรนะอะไรนะ We are in Santa house I'm so s น่าจะหมายถึงน่าจะแปลว่าฉันซันตาคลอสอยู่นี่แล้วฉันรู้สึกตื่นเต้นสุดๆหรือเปล่า กูไม่ใช่ละกูไม่ตื่นเต้นละเส้นอะไรฮะเส้นอะไรไงฮะ ฮะเส้นอะไรเส้นอะไรไงฮะ กระโดดข้ามกระโดดชิวๆฮะชิวๆบอกเลยเปิดประตูดิ อือสั่งนี่บ้านหรือ บ้าน นี่มันต้องเป็นของขวัญที่ไหนกูจะไปรู้เหรอของขวัญเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว วิ่งเลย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  โอเค แล้วคนคนนั้นตามมาเปล่าเนี่ย เอ้ยชุบอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะดันดันจะดันเราตก เจ้ย เดี๋ยวก่อน ทักมาไหมอ่ะเชี่ยวมึง เฮ้ย เฮ้ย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  รู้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 กระเด็น โอเคนึกว่าเริ่มใหม่ เฮ้ยโอ้โห คุณต้องการซื้อโคอาล่าซื้อทำไมโคอาล่าไม่ซื้อ อุ้ยอุ้ย ไม่เอือ เดี๋ยวว่ากลุ่มข้อความกลุ่มทักมาผมขออนุญาตไปปิดแป๊บนึง มามามาแล้วก็มันจะมาขวามือไม่ใช่ว่ะแม่งเดาผิด ไงขวามือบันเทิงฮะหลบอ่ะ ซ้ายมือใช่ไหมชิบหายแล้วหลบ เอ้ยอุ้ย เฮ้ยระวังระวังหัวลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นลูกไปแล้วพวก เปิดประตูดิ ไหนของขวัญ เงินจำนวนมากเราต้องปีนเชือก เฮ้ยทำไมมันยุ่งยากจังวะเฮ้ย เอาเอาเอา เอาเอาชิบหายละเอา เอาเอากูล่วง อืม อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ของขวัญมันยุ่งยากจังวะ ของขวัญยุ่งยากจัง เฮ้ยขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันไม่ใช่เชือกนะเนี่ย เอ้ยล่วงล่วง กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังนี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ไงปีนเชือกอ๋อเชือกอยู่นี่ โอ้สวรรค์เอามึงลงมาไง เอาละ นี่คือลักษณะการไก่เชือกฮะเออมันไก่จริงๆเว้ย มันเออมันจะลงทำไมอ่ะเฮ้ย โอเค วาร์ปครับผม นี่ก็เป็นแค่ความฝันน่ะเหรอ ดึงดึงไปหาซานต้า เอ้ากูฝันนี่หว่า อีนี่ ทำไมเราต้องฝันกันนี่ ทำไมเราฝันอ่ะเออเราแค่ฝันไปเหรอนี่ ไม่เป็นไรฮะอ้าว อันนี้หายว่ะเฮ้ย ลงไปก่อนลงไปก่อนเริ่มแปลกๆเว้ย เฮ้ยเริ่มแปลกๆเว้ย jump หรือว่า speed มันคืออะไรหรอ speed โอ้ jump เฮ้ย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 เชี่ยกู The Flash แล้วอือหือ อือหือ The Flash เรียกพ่อ The Flash The Flash เรียกพ่อกูไปแล้วอือหือ อะไรวะ เออ แหมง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 โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกกูงั่งเลยครับ แหมงแหมง แหมงแหมงแหมงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ย่าฟักอันนี้อีกละไอ้ย่าฟงย่าฟักนี่อีกละ มันคืออะไรอ่ะเออเอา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  เอามาดิมาดิกูไปแล้วแม่งเอา เอาเอา ช่วยกูด้วย กูไม่อยากเป็นพระเจ้าตอนนี้ ฮึสเว้ยหวัดดีหวัดดีสหาย ปีกูโชว์เฮ่แป๊บ นี่นี่นี่ นี่นี่กูรักแม่งเลยเชี่ยแม่งตาย เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอขอขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย เล่นก่อนเล่นนี่ speed ฮะ speed แม่งหนุกเลยฮะเฮ้ยแล้วไอ้ที่สร้างนี่แม่งยังอยู่ด้วยนะชิบหายละ อืมอืม เอาเอาวิ่งจิกวิ่งจิก เอางงดิงงดิเอาตายกูไม่เกี่ยวครับผม กูไม่เกี่ยวครับกูไม่เกี่ยวครับกูไม่เกี่ยวครับเอาค้างค้างค้าง ไอ้เชี่ยเอ้ย โทรมามันเชี่ยอะไรเนี่ยแล้วดูแม่งเอ้ยมีคนโทรมามันก็เด้งอะดิ โอ้โห อุตส่าห์จะได้ speedrun นะ อุตส่าห์ได้ speedrun กับ super jump เลยเนี่ย โอ้ตายตาย นี่คือเริ่มใหม่หมดเลยใช่ป่ะ ทำไมค้างอ่ะ นี่คือเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม นี่เชี่ยเริ่มใหม่หมดเลย โอ้โหอะไรวะ อุตส่าห์ผ่านแล้วแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคือตอนเนี้ยคือก่อนหน้านี้เราอันนี้ใช่ไหม เราไปประตูหัวใจ ที่มันเป็นเออเราไปประตูหัวใจใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นประตูอันขวามือสุดอะเออ ลองดูฮะลองดู เก็บก่อนเก็บก่อนกันไว้กันไว้ อย่าไปกลัวฮะไอ้ snowman อะ เอาเอาเอาจะหาเรื่องเหรอ โอ้ใครไงผู้สาว The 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 swallow the eyes yeah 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 ฮะ oh yeah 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 กระโดดข้ามแบบไม่ตายไม่สไลด์ไอซ์เลย โอเค นี่เหมือนเขาเพิ่งมาเล่นก็เลยไม่รู้ว่า ต้องกระโดดตรงกลางนี่ทำไมคนมันเยอะจังวะรอบนี้เอ้า จมน้ำเลย ไปเร็วก็อย่างเงี้ยฮะ ไปเร็ว เอ้า ชิบหายละ ไปเร็วก็มันเฮิงครับแบบนี้ บี ซี ฮิสบีเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งใจละตั้งใจละ คนขอขาดสติแป๊บนึง อึสอะ ฮึสบะ ฮึสบะ ฮึสมี ยิปปี ยิปปียิปอีเชย เหมือนผมรีบอะ เอาใหม่เอาใหม่เหมือนผมรีบแล้วแบบอยากแซงเขาอะเออ เอานะเอานะเอานะ มันก็เอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอุปสรรค ทำไมมันยากกว่าเดิมวะ สกีอยู่ไหนสกีอยู่ไหนสกีอยู่ไหนสกีสกี อันนี้มันแค่กิ่งไม้ สกีสกีมา เอาใครล่วงวะเนี่ย เฮ้ย เออ หีดรอบแรกกูเอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย คมวิเศษอะไรกูไม่เอา อึสเออ อึสเออ อึส <laughs> มีคนร่วมกัน มีคนร่วมกัน มีคนบอกว่า ไม่มีสติเหมือนกันใช่ไหม เอาว่าไหมสวัสดีฉันรักสเก็ตบอร์ดอืม ฉันรักไอ้เพนกวินนะฮะแล้วเราก็วิ่ง จึงล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ฮะอันนี้คือสภาพของเพนกวินสิบห้า เอฟ พี เอ็กซ์ นะฮะ <laughs> วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน มาแล้ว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 มีใครอยู่นี่ไหม ไม่มีเออตอนแรกเราเข้าหัวใจนะฮะเดี๋ยวรอบนี้เราเราไปที่รูปไข่ฮะ ได้ไหม อ๋อไม่ได้เหรอ นี่คิดมากเลยนะ เพราะว่าตอนแรกเราว้าว เราอยู่ในปฏิทินการผจญภัยบางชนิดเออว่ะประตูแยกไง ตอนแรกผมไปเอาไข่ร่วงวะ อ่ะผมไปสองอัน เอ้าเอ้าแม่งบังคับให้ไปหนึ่งฮะ อ๋อสรุปมันบังคับ บังคับให้เราสรุปคือ ก็คืออันนี้แหละคือด่านนี้เราเอาง่ายๆคือผมเล่นจบแล้วอ่าคือก่อนหน้านี้เราเล่นจบละ ทุกอย่างที่ผ่านมาคือความฝันนั่นเองนะฮะ คือคือเราฝันนะฮะฝันว่า เรามาอยู่เชี่ยอะไรตรงนี้นะ ไปเร็ว เราฝันว่าเรามาอยู่ทำไมตรงนี้ เราฝัน เราฝันกับเพื่อน เพื่อน เราฝันว่าเรามาอยู่ทำไมตรงนี้ ฮะฮะ ปื้อปื้อปื้อ ไปต่อไปต่อไม่เป็นไรฮะ ไปอีกเร่งอีกรอบก็ได้ถือว่าเร่งอีกรอบ เอาเอา <laughs> ล่วงเลยฮะอีกรอบกู หว่าเลว่าคังคึงวังกังเกกิงกา อ้าวว่าไงว่าไง เร็วๆตามมาเร็วเพื่อนเพื่อนในความฝัน เพื่อนในความฝันระวังสุนัขนะฮะแม่งไม่เจอสุนัขครับผม ไม่เจอสุนัขนะฮะ เออถ้าเราเก็บไม่ครบอะมันจะเป็นอะไรวะ ปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มถ้าเราเก็บไม่ครบยังไงโดนหมากัดเหรอ ฮะ เก็บไม่ครบเป็นไงวะ อืมไปเลยไปเลยไปเลย ไหนสุนัขอะไม่เห็นมีเลย นี่ ก็มาได้นี่เก็บกุญแจได้ไหม เอ้า ไม่ต้องเก็บก็ได้เฉยเลย ย้อนย้อนย้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีสเกปฮะ <laughs> กูหมุนนะครับงานนี้ เออไอเสียงอู้อู้มันหายไปไหนวะ อ๋อโดนลืมไปมันโดนละเมิดลิขสิทธิ์นี่หว่า เสียงอู้อู้ก็เลยไม่มีนะฮะ เอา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  กูหอมมาละ เอาว่าไงสหาย สหายเพื่อนเพื่อนเด้งเด้ง อย่าทะลึ่งทำตามดิเฮ้ยมันทำไม่ได้ นี่ <laughs> หมุนเลย เอาขึ้นไปก่อนอ่ะขึ้นไปก่อนอ่ะแล้วก็ปิด อืมแล้วก็เอ้า เคเคเคไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน แล้วเราจะได้รู้ว่ามันคือความฝัน เราจะได้รู้ว่ามันคือความฝันนะคะ สายเพื่อน เพื่อน เพื่อนเอ้ย เพื่อน เพื่อน กูกูจะล่วงแล้วเพื่อน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแม่งสเก็ตบอร์ดข้างล่างวะ อืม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 ทำไมกูเก่งวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันไม่ตกหรอกมันไม่ตกแล้วมันไม่ตกแล้วมันไม่ตกแล้วเชื่อมันไม่ตกแล้ว เหาะแม่งอะกุญแจมาใช่ไหม ไปแม่งอ๋อ <laughs> เปิดประตูแล้วประตูสู่สวนสวรรค์นะฮะ กลับมาอีกรอบครับผม กับการนี้เอ้ยอะไรต่อวะ อ๋อมาข้ามเส้นนี้ก่อน โอเคโอ้ย อันนี้มันแห้งไฟว่าเลเซอร์วะเนี่ยกลัวกูพังเลย เอ้า คุณคุ้นการซื้อหูฟังดิสโก้ไหมไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้อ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 ไม่มีตังค์ เราจะเป็นคลาสสิกตลอดไป ไปเร็ว ไปเร็วจังหวะนี้แหละจังหวะพอดีฮะไปเลย นี่มีคนใครแม่งทะลึ่งกระโดดกระโดดอะไรไปมาไปมา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อย่าไปสนใจนี่อันนี้วิ่งถอยกัน นี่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  ไป ไป เราจะเข้าสู่เราจะตื่นจากความฝันรอบที่สองแล้วไปเร็วไปเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งหลบหลบหลบ รอบนี้มาซ้ายอ๋อดูช่องนั้นได้ เออนี่นี่ขวานี่ขวา นี่ซ้ายนี่ซ้าย อันนี้กูไม่เห็นเออ นี่มาก่อนแล้วอ้าวไอ้คนนั้นอยู่ไหน เร็วๆตื่นเร็วตื่นเร็วกูมาสองรอบอ๋ออ๋อปีนนี้ขึ้นนี้อีก เงินจำนวนมากแล้วก็ปีนเชือก โอ้เย่ โอ้เย่ว่าปีนเอ้ากูร่วง เอ้าชิบหายกูติดเอ้า เอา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  เอาไต่ขึ้นแม่งฮะสนอะไรล่ะ ฉลาดแก ไอ คิว สามร้อยเคยเห็นไหม ไต่ขึ้นแม่ง <laughs> เชื่อมันไต่ได้ด้วย ไปขึ้นปีนเชือกปีนเชือก ปีนเชือกฮะปีนเชือก แล้วความฝันของฉันจงตื่นขึ้นมา เพราะวันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาส มันคือวันธรรมดาที่เราตื่นตอนเช้าแล้วก็เอกเอกเอก หวังว่าไม่มีใครโทรมานะมีคนโทรมาให้กู ลบเกมทิ้งแม่งอะ เออประตูมันเปิดห้องห้องห้องเบนซ์ ห้องน้ำ อ๋อผู้ชนะมีอยู่แถวนี้สปีดฮะสปีดสปีด ไฟพักไฟพักหญ้าหญ้าเอาละเราสปีดครับผมตอนนี้จังหวะนี้ฮะ กลับมาเหมือนเดิมโอ้จะง่างอะไรอ่ะกูจะเอาจัมเออได้แล้วได้แล้วไปเร็วไปเร็วหมาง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  วิ่งเร็วอย่างดังพระเจ้าแม่งสุดท้ายกลับมากูก็มาตื่นตรงนี้ใหม่อีกทีเหรอโอ้โห อย่าให้ใช้วิชานินจานะมึงไก่แม่งอะเอาไม่ได้ไม่ให้ไก่กูไก่อะกูจะไก่อะเห็นไหม ฮะ จะไก่อะมีปัญหาอะไรปะ ไก่จะไก่อะจะไก่อะจะไก่อะไรแล้ว ไก่อะไก่อะไก่ อ่าฮะอ่าฮะ เอากูกูกลับมาจากความฝันอีกทีดิตายอีกรอบพอแล้ว แล้วเอ้ยมีคนอยู่ง่างสองคนคนอยู่ในความฝัน เรากำลังไต่ขึ้นไปแล้วนะ เอกเอกเอก เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันเป็นความฝันเหรอไปหาซังก้าซังก้านี่ กู กูโดนสโนว์แมนฆ่าเมื่อกี้ จำจำสปรีกจำสปรีกแล้วก็ไปเอานะแล้วก็วิ่งนะฮะ เฮ้ยเราสวนสนามเราสวนสนามแมระวังนะระวังไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้มาแล้วมาแล้วกระโดดสูงกระโดดสูง โชว์ให้วังแหมงแหมง นี่ไงนี่เฮ้ยกองไก่หกไก่หกไก่หกนี่ไงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไงเฮ้ยสบายอ่ะ นี่ อุ้ยเชื่อไหม
Hey, over here!
ไอ้เหี้ยแม่งแจ้งเกินอะไรก็หงาวะเนี่ยกูตายเลยโอเคผมเดี๋ยวยังไงก็สำหรับ part นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะฮะเจอใหม่กันนะครับใน part หน้าผมนะ ขอไปรับชมผมไปผมไปไปครับ ไปแล้วครับ กูกูกูตื่นสามสี่รอบแล้วนะไปแล้ว ขอใบเสกอะไร